อันยองเข้าใจผิดแล้วค่ะ คุณจำคนผิดแล้วเราจะเคยเจอกันได้ยังไง รถ คันนี้ของคุณเหรอ
เต๋อหลิน
ฮัลโหล อะไรนะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ได้รอก่อนนะฉันจะไปเดี๋ยวนี้ สีเจ้าตี้ฉันถึงแล้วเธออยู่ไหนตกลงว่าเจอกัน10 โมงแท้ๆนะ
ฉันอยู่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจเหรอถูกจับไปเพราะนึกว่าเป็นแม่เล้าอีกแล้วหรือไง
เฮ้ย กูสังหนานเฮ้ย อย่าซ้ำเติมแผลฉันตอนที่ฉันกำลังลำบากจะได้ไหมฉันมาแจ้งทำบัตรประชาชน ผู้ชายชั่วที่นัดฉันไปดิสโก้เมื่อวานนี้ ต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆเลย แถมยังเอากระเป๋าตังค์ฉันไปอีกฉันรู้จักเขามาตั้งเดือนหนึ่งแล้วกลับนึกไม่ออกเลยว่าเป็นมิจฉาชีพอะ
เอ้ยพอแล้วนี่ฉันก็มาฉายเดี่ยวแก้แค้นให้แล้วไม่ใช่หรือไงเธอรีบมาเลยโซนดีฉันถึงแล้ว D236 D237 D238 ว้าว
คุณเป็นคนทุบกระจกใช่ไหม รู้ไหมว่าทุบกระจกรถคนอื่นมันผิดกฎหมาย ในเมื่อคุณรู้ก็ไปกับพวกเราหน่อยครับ
ฮะซึ่ง นานๆฉันถึงแล้วอ๋อใช่ฉันอยู่โซนดีจ้า
อ๋อ เยนนี่โอ้ ไม่ได้ ไม่ทำไม่ได้
สีเจ้าตี้
เฮ้ยกูสังหนานฉันถึงแล้ว ทำไมฉันไม่เห็นเธอเลยล่ะเฮ้ยรถก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่นี่เธออยู่ไหนนะ
ฉันอยู่โซนดีไงเธอเรียกฉันทีนึงฉันก็ได้ยินแล้ว
บีนะเธอเบอร์บีไม่ใช่ดีสักหน่อยเป็น B238
เมมหายแล้ว
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าฉันเข้าใจผิดใช่ไหมเนี่ย
A B C
B
A B
A เฮ้ยเธอรีบมาเลยนะนี่รีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้เลยรีบหนีออกมาตอนที่ยังไม่มีคนทราบ
C บ้าแล้ว ก็ได้ ไม่ทันแล้ว คุณ ใช่เลย
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใคร ทำไมมาอยู่บนรถผม เราเคยเจอกันเหรอ
เขาน่าจะจำฉันไม่ได้ <laughs> อันยองเข้าใจผิดแล้วค่ะ คุณจำคนผิดแล้วเราจะเคยเจอกันได้ยังไง รถ คันนี้ของคุณเหรอ <laughs> เท่จริงๆเท่สะบั้นหันแรก งั้นไม่กลัวแล้วนะอันยองโอป้า
เดี๋ยวก่อนสิคุณผู้หญิง
เนี่ย
คุณได้ดูรถคันนี้ให้ดีๆก่อนหรือเปล่า ถามตามตรงนะ คุณ เป็นคนเกาหลีเหรอ
คนเกาหลี ที่จริงฉันพูดจีนได้นิดหน่อยค่ะ
คุณพูดภาษาจีนคล่องจะตายเมื่อกี้ผมได้ยินคุณคุยโทรศัพท์หมดแล้ว
หมดเลยเหรอ
เป็นคนจีนใช่ไหม แล้วทำไมไม่พูดภาษาจีน
คุณอาฉันผิดไปแล้ว
อาเหรอ
ครั้งหน้าไม่กล้าแล้วค่ะขอโทษที <laughs> อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บปล่อยปล่อยค่ะปล่อยมันเจ็บ
ปล่อยเหรอได้สิ กลับไปบนรถฉัน
นี่ ไม่ดีมั้งคะ
อ๋อ ได้ฉันปล่อย แต่ฉันจะแจ้งความ
อ๋อเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
อืม
ก็ เมื่อกี้เข้าอย่างนี้ เปิดก็ได้ เอ้ย วางกับดักไปเอง
มา เริ่มการแสดงของเธอได้นะ
คุณอา เดี๋ยวไม่ใช่นะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆ
110หรือจะไปสถานีตำรวจ เมื่อกี้ยัดยังไงทำอีกรอบสิ สีหน้า
เนี่ย
เมื่อกี้ร้องเพลงด้วยไม่ใช่เหรอ ร้องอีกรอบสิ
บะหมี่นี่ทั้งกว้างทั้งยาวเหมือนกับชามนี้มันทั้งใหญ่ทั้งกลม
แค่ท่อนนี้แหละ เอาละแค่นี้พอแล้ว ลงมา
คุณอาขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยจริงๆอ๋อเดี๋ยวคุณอา
มีหลักฐานพร้อมแล้วมอบตัวซะ
เราคุยกันดีๆได้ไหม
เลิกเรียกฉันว่าคุณอาสักที
อะ
พวกเราไม่รู้จักกัน
คือฉันสาบานว่าจะทำให้เหมือนเดิมเลย อันที่จริงตอนที่ฉันเพิ่งมาถึง ฉันก็คิดเรื่องปัญหานี้เอาไว้แล้วอะนี่แค่กวาดก็ใช้ได้แล้วค่ะ
อย่าแตะนะเธออย่าแตะมันนะฉันบอกแล้วว่าอย่าแตะมันไงเธออย่า
ขอโทษค่ะ ปัดนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แป้งนี่ดีมากเลยนะคะ
รักษาระยะห่างไว้
คือ ฉันจะชดใช้ให้คุณเอง คุณเสนอมาเท่าไหร่ก็ได้ ฉันจะชดใช้ให้ค่ะ
ได้
หาอะไรคะ
หากระดาษอะ
อ๋อ งั้นเขียนลงนี่ก็ได้ค่ะ เขียนเลย
เธอ หันกลับไป หลังจากนี้ให้เธอโทรมาเบอร์นี้ ถ้าภายในครึ่งชั่วโมงเธอยังไม่โทรมาแล้วก็ฉันจะแจ้งความ
เอ้ยโอ้ยเจ็บ ขับช้าๆหน่อยนะคะ
ฉันมีหลักฐานนะ
รู้แล้ว